กุนซือหมากรุกไทย โคตรเซียนอองรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มีเกมที่น่าสนใจจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกเกมหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ สำหรับการทำคลิปหมากรุก วันนี้ผมมีคลิปดีๆจากอาจารย์ท่านหนึ่งครับ ที่เขามีชื่อว่า โคตรเซียนอองรี เกมนี้จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือฝั่งเกมนี้โคตรเซียนอองรีนั่งสีแดงครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งคือนักหมากรุกจากชาวต่างชาติชาวสิงคโปร์นะครับ เห็นว่าชื่อคุณเควิน เกมนี้เป็นเกมที่ดุดันมาก ต้องบอกว่าหมากสีขาวนี่เป็นมวยที่ไม่ธรรมดาครับ ฝีไม้ลายมือการเดินนี่สไตล์หมากรุกสากลสายบุกเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเรามาดูชั้นเชิงของทั้งสองท่านกันนะครับ ว่าเกมนั้นจะออกมาเป็นยังไงครับ เริ่มเปิดมากันเลยดีกว่าครับ สีขาวเปิดเบี้ยขึ้นมาครับ ตาเดินของโคตรเซียน ผมขออนุญาตพูดมุมมองของหมากแดงนะครับ เพื่อจะได้ไม่งงนะ ตาเดินของหมากสีแดงโคตรเซียนเปิดเบี้ยครับ ที่ตำแหน่งของขอไข่ห้า เกมของเรามี scouter เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้สีขาวนั้นเควิน เลือกเดินม้าขึ้นมาตำแหน่งที่คอควายหกครับ โคตรเซียนองรีเปิดโคนขึ้น วันนี้เควินเปิดเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งที่ชอชิงสี่ ดูเหมือนจะเปิดขึ้นมาเป็นม้ามังกรหรือเปล่าครับ อาจารย์โคตรเซียนรับด้วยเชิงเบี้ยตำแหน่งที่ชอช้างสี่ จังหวะนี้มาแล้วครับเควินครับ นี่คือวิชาลับครับนักพักยาจกครับ18ฝ่ามือพิชิตมังกร เดี๋ยวมาดูว่าโคตรเซียนนั้น จะใช้วิชาเกาจิ้งเอาอยู่หรือเปล่าครับจังหวะนี้โคตรเซียนเปิดม้าขึ้นมาครับ เควินเดินโคนโคตรเซียนเปิดมาขึ้นมาทำท่าจะเป็นม้าเทียมโคนนายผล เควินเปิดเม็ด โคตรเซียนกินตัดครับทำลายห่วงจุ้ยตำแหน่งที่ คอควายสี่ตาเดินของหมากสีขาวครับเควินใช้เบี้ยกินตัด ตาเดินของโคตรเซียนองรีโคตรเซียนนั้นเปิดเบี้ยขึ้นมาอีกครับตำแหน่งที่ คอควายสามขออภัยครับคอควายสี่ จังหวะนี้เควินนั้นยังไงครับเควินเปิดเบี้ยขึ้นมาครับตำแหน่งที่จอจันห้า โคตรเซียนจดจดจ้องจ้องแล้วเปิดเม็ดครับทำท่าจะเปลี่ยนหมากเป็นเม็ดโยงซ้าย หรืออาจจะเป็นม้าโยงซ้ายก็ได้ครับ จังหวะนี้เควินนั้นเลือกเดินโคนครับโคตรเซียนเปิดเม็ดเป็นเม็ดโยงซ้าย จังหวะนี้เควินเปิดเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งที่งองูห้าอีเหนาแทงกฤษ โคตรเซียนกินตัดเลยครับนี่จะเหนาดีนะครับแต่นี่เควินใช้โคนกินโคตรเซียนเปิดม้าเป็นม้าเทียมครับ ตาเดินของหมากสีขาวเควิน เควินเปิดโคนสังเกตหมากของเควินนะครับ ตัวหมากยังเคลื่อนพลไม่พร้อมสับเลยแต่เกมนั้นบุกกันแล้วครับ โคตรเซียนตั้งรับอย่างแม่นมั่นและเปิดโคนขึ้นมาตำแหน่งที่ขอไข่สาม ตาเดินของเควิน เควินเปิดมาครับสลับฟันปลาตำแหน่งที่กอไก่ห้า โคตรเซียนเสริมขุนขึ้นมาครับ กายสุบรรณไร้พ่ายตาเดินของหมากสีขาวเควิน เควินเดินโคนขึ้นครับโคตรเซียนนั้นกินตัดอีกแล้วครับ สีขาวกินครับเควินโคตรเซียนเปิดเบี้ยเข้ามาครับตำแหน่งที่จอจัน4นะครับ ไก่ทองระเบิดถ้ำตาเดินของหมากสีขาวเควินกินตัดครับ โคตรเซียนใช้เบี้ยกินสังเกตจุดยืนของเบี้ยโคตรเซียนนะครับ แข็งแกร่งมากครับเบี้ยตัวนี้ครับเควินเลือกถอยโคนกลับ โคตรเซียนเสริมโคนขึ้นแท่นทันทีครับมนโทนั่งแท่น จังหวะนี้ครับเควินเดินเรือออกมาครับ ตำแหน่งที่ชอช้าง8พระรามจองถนนเดี๋ยวมาดูโคตรเซียนครับจะเก็บงานยังไงครับโคตรเซียนดูครับฉายขึ้นมาที่ชอช้าง3และจังหวะนี้เควินเดินขุนครับเตรียมตัวให้พร้อมสับโคตรเซียนใช้เรือ save เอาไว้ และจังหวะนี้เควินเดินเม็ด โคตรเซียนเปิดเบี้ยขึ้นมาครับป้องกันโคนของหมากสีขาว เควินนั้นเดินเรือขึ้นมาตำแหน่งที่ชอช้าง7ยอเขาพระสุเมน โคตรเซียนชักโคนกลับครับเนี่ยครับคือการเดินที่ไม่ประมาทครับโคตรเซียนนั้นมีลีลาหลอกล่อที่หลากหลายเหลือเกินสำหรับเกมนี้ เควินซ้อนเรือครับเรือมาเหสวนโคตรเซียนสะบัดมาขึ้นมาตำแหน่งที่ชอช้าง3องคตควงพระขันครับ แต้มนี้สีขาวเควินเปิดเบี้ยครับ โคตรเซียนเดินดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเนี่ยครับปักฝาแหวกลังครับที่ขอไข่5แต้มนี้มีอะไรเกิดขึ้นครับถ้าเกิดเควินนั้นกินโคตรเซียนเอาเบี้ยกินไล่โคนครับ มาครับมาเป็นปุ๋ยครับเควินเห็นครับเควินจึงจังหวะนี้เลือกแทงเบี้ยครับ ลอยมาคายตำแหน่งที่ยอหญิง4โคตรเซียนสะบัดมากลับมาในตำแหน่งที่สมบูรณ์ครับเควินกินตัดเรือโคตรเซียนใช้โคนกิน และจังหวะนี้เควินชักโคนกลับครับตำแหน่งที่ขอไข่7ฮีรันม้วนแผ่นดิน โคตรเซียนชักโคนกลับเควินเสริมพระนครขึ้นมาใหม่ครับสังเกตสเกลเตอร์ครับ สีดำนี่หล่อสูงกว่านะครับโคตรเซียนเป็นต่อจังหวะนี้โคตรเซียนยัดอีกทีนึงครับและเควินก็ save จังหวะเดิมครับเสมอคือเสมอแล้วครับเควินกล่าวไว้แบบนั้นโคตรเซียนไม่เอาครับกลับมายืนแท่นเหมือนเดิมและเควินก็กลับมารออีกครั้งหนึ่งเกมนี้ถ้าโคตรเซียนยัดอีกเสมอครับยัดอีกทีเสมอเควินนั้นเหนียวแน่นจริงๆโคตรเซียนกระชากเรือมาที่ฉอชิงหนึ่งครับ จังหวะนี้มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าครับโคตรเซียนครับแต่เควินไม่สนใจครับสะบัดมาขึ้นมาที่ยอหญิง5สังเกตม้าเควินครับโอ้โหม้าแยกเขี้ยวโคตรเซียนเดินโคนเฉยๆครับโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เควินนั้นไม่เปิดโอกาสเลยครับเดินเรือมาครับมายาลาบสะกดทับที่ชอช้าง2โคตรเซียนเดินโคนขึ้นครับประจนช้างสารและจังหวะนี้เควินเดินเรือครับ เก็บเบี้ยใต้ถุนลานครับและจังหวะนี้โคตรเซียนเดินม้ามาผูกครับ โคตรเหนียวครับโคตรเซียนและเควินสวนกลับทันทีครับ เนี่ยครับรามาสูรขว้างขวานครับขู่กินเรือของโคตรเซียนที่ชอชิงหนึ่งโคตรเซียนเดินเรือมาอย่างแผ่วเบาครับที่จอจันหนึ่ง แต้มนี้ตรงฟานเคยกล่าวไว้ครับเล่นกับโคตรเซียนองลีต้องระวังการเดินเรือของโคตรเซียนให้ดีครับบางทีอาจจะมีขยับหนึ่งทีหรืออาจจะขยับแบบกักกักไว้สักรูสองรูบ้างก็เป็นไปได้ครับแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือครับสำหรับโคตรเซียนคนนี้เดินจริงร้ายมากครับสำหรับโคตรเซียน แต่วันนี้สีขาวเดินมากลับครับสำหรับเควินเซฟ โคตรเซียนยัดทันทีครับ ผจญช้างสารตำแหน่งที่ชอช้างสี่เควินสะบัดมาเข้าหาครับโคตรเซียนดูครับหนุมานเชิญธงเลยครับขู่กินเรือของเควิน เควินสะบัดเรือกลับมาครับขู่จังหวะกินตัดทำลายฮวงจุ้ย และจังหวะนี้โคตรเซียนองลีครับไม่ทำให้ผิดหวังครับนำม้าขึ้นกินเบี้ยทันทีที่ยอหญิงสี่ เควินนั้นตัดสินใจครับใช้โคนกลับมาเซฟและโคตรเซียนเดินเรือปลดอาวุธเลยครับ โอ้โหพ่อหนุ่มนี่แสบจริงๆ และเควินเดินเรือมาตำแหน่งที่จอจันสอง โคตรเซียนดูหูจังหวะนี้ครับ ครุฑาทลาลมเลยครับเรือหรือม้าดีครับและเควินก็แก้ด้วยการเดินเรือเหวี่ยงไปที่ตำแหน่งของยอหญิงสอง หยวนทอดแหแต่นี้โคตรเซียนจวบทันทีครับเควินก็จวบกลับและโคตรเซียนดูครับกินธรรมดาโลกไม่จำครับ องคตควงพระขันเข้าไปอีกทีนะครับลุกเข้าไปตำแหน่งที่ชอช้างหกกะว่ากินแล้วฟาดหางกลับมาผูกเบี้ยด้วยโอ้โหไอ้หนุ่มนี่ไม่ธรรมดาครับ จังหวะนี้เควินกลับขุนไปตำแหน่งที่งองูแปด นาคมุดบาดาลโคตรเซียนใช้ม้ากินและเควินครับตีต่อเติมขึ้นมาตำแหน่งที่จอจานห้า ดูเหมือนว่าม้าของโคตรเซียนนั้นจะอยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับ โคตรเซียนสะบัดม้ามาที่ตำแหน่งของชอช้างหกครับ แต่นี้ผมเองก็ยังมองไม่เห็นว่าโคตรเซียนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ แต่ผมเชื่อว่าเขานั้นทำได้ครับ เควินเลือกดูจังหวะนี้ของเควินครับ เอาม้าหวดสองเลยครับแต้มนี้ครับกล่าวว่ากินแต่ในโคตรเซียนเปิดมาไม่ออกครับ จำเป็นต้องใช้เบี้ยกินและไปแล้วครับเควินครับ ปักษาแหวกลังครับกล่าวว่าแลกหมัดกับโคตรเซียนแต่เขาอาจจะคิดถูกก็ได้นะครับสำหรับเควินและเขาคือโคตรเซียนองรีครับ เดินเรือมาตำแหน่งที่จอจันหนึ่งครับ พาลีหลังทวีปโอ้แต้มนี้เควินมีปัญหาแล้วครับ ชักโคนกลับไปไล่ม้าตำแหน่งที่ชอชิงห้าโคตรเซียนสะบัดม้ากลับโอ้โหจังหวะนี้ครับม้าโคตรเซียนครับนี่สั่งมาจากนอกครับก็บอกม้าของเจงกิสข่าน ตาเดินของหมากสีขาวครับโอ้โหเสริมขึ้นมาครับเสริมพระนคร โคตรเซียนจังหวะนี้เดินเรือครับ ยอเขาพระสุเมนตำแหน่งที่จอจานสามผูกเบี้ยอีกโคตรเหนียวครับ ถ้าเป็นภาษาแถวบ้านเขาเรียกว่างกนะครับจังหวะนี้สีขาวนั้นเดินขุนขึ้นมาครับประทับแท่นหมาก ขุนเหล็กสายเดินของหมากสีแดงครับโคตรเซียนอองรีโคตรเซียนเดินขุนครับหลบตากดทันทีครับโอ้โหนี่ย้ายวิกเลยครับสำหรับโคตรเซียน นาคาเคลื่อนกายในจังหวะนี้ครับ เควินเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับปักโคนเข้ามาที่ชอชิงสี่ ดูเหมือนเควินเขาจะเก่งโคนนะครับ และโคตรเซียนเดินเรือมาตำแหน่งที่งองูสามมายาลาบสะกดทับ แต่มีเควินสะบัดขุนหลบครับดูสเกลเตอร์ครับสเกลเตอร์วิ่งยังไงครับ และจังหวะนี้โคตรเซียนสะบัดมาขึ้นมาขู่กินโคนอีกครับ โอ้แข็งแกร่งมากแต่นี้สีขาวเควินเปิดโคนขึ้นที่ชอชิงห้าโคตรเซียนเดินมากลับมากินโคนอีกและเควินกลับไปที่เดิมโคตรเซียนสะบัดม้ากลับมาตำแหน่งที่ขอไข่หนึ่ง อาชาจำศีลแต่นี้เควินผูกพันแน่นหนาแล้วครับสังเกตตัวบาของเควินครับ แข็งแกร่งทุกตัวครับทุกตัวผูกพันธนาการกันหมดแต่อย่าลืมนะครับว่ามาที่ผูกกันแบบนี้จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดมีการถูกกินได้นี่เป็นเสมือนงูกินหางเลยครับ มันจะถูกกินลูดมาจนหมดครับสังเกตดูครับ เควินเดินแบบนี้ครับตัวเรียงกันเป๊ะเลยครับนี่เขามาต่อจิ๊กซอว์หรือเปล่านะครับ ตาเดินของโคเซียนสะบัดมากลับมาตำแหน่งที่งองูสอง เควินชักคนกลับครับและโคเซียนดันเบี้ยริมตำแหน่งที่กอไก่ห้าอีเหนาแทงกลิบ แต่มีเควินชักไปไล่มาอีกครับโคเซียนสะบัดมาขึ้นมาตำแหน่งที่ชอช้างหก เควินปักโคนอีกครับตีต่อเติมแต้มนี้เควินบอกว่าม้าโคตรเซียนต้องตาย และนี่คือโคตรเซียนครับเดินม้าไปตำแหน่งที่ชอชิงแปด เกมนี้เควินดักขามาครับโคตรเซียนเดินม้ากลับมาที่ยอหญิงเจ็ด ขู่กินโคนของเควินอีกและเควินสะบัดโคนมาแล้วครับตำแหน่งที่จอจันสี่ดูเหมือนเควินจะมีความหมายอะไรสักอย่างที่เขาอยากจะป้องกันหรือจะบุกกันแน่ครับ โคตรเซียนนั้นเดินเรือออกมาที่ชอช้างสามพระรามจอมถนนและจังหวะนี้เควินเดินขุนขึ้นเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้แลกหมัดหรือเปล่าโคตรเซียนเดินเรือกลับมาที่เดิมเควินเปิดโคนไม่ให้เรือของโคตรเซียนจอดได้ครับ โคตรเซียนเหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่างครับเดินม้ามาตำแหน่งที่ชอช้างหก แต่นี้เควินชักกลับไปไล่ม้าอีกโคตรเซียนบอกอยากกินกินไปครับแต่เรือพี่เอาไว้ให้ผมนะ เควินจึงเดินเรือกลับมาครับกินเบี้ยไม่ได้ครับกินเบี้ยโคตรเซียนฟันลุกครับฟันคอลิบเลือนแล้วเรือลากไปจวบครับ แต่มีเควินเห็นครับเดินเรือมาที่ยอหญิงหนึ่ง โคตรเซียนบอกถึงไปไม่ไปก็กินหมดครับใช้ม้ากินตับองคตโคงพระขัน แต่นี้สีขาวนั้นเควินใช้เม็ดกิน สีแดงโคตรเซียนลองรีเดินม้ากลับมาทำท่าจะเอาอีกครับดูครับไม่อิ่มครับโคตรเซียนผมแต้มนี้เควินเห็นครับชักโคนมาเลยครับที่จอจันสี่โคตรเซียนออกเรือมาที่ชอช้างสามและเควินขอสักทีนะครับมันเกี้ยวมานานโคตรเซียนชักเม็ดปิดและเควินเสียบเลยครับดูเหมือนเควินบอกว่าถึงแม้ตัวเขาจะขาสั้นกว่าแต่เขาก็สู้ครับ โคตรเซียนจึงจัดให้ครับเรือรุกตำแหน่งที่ชอช้างหกเควินเดินขุนสายเบาๆและโคตรเซียนเติมม้าไปขู่กินโคนอีกเควินใช้เรือผูกครับ โคตรเซียนเดินม้าเข้าหาขู่ลูกคาดอีกครับ โคตรเซียน จังหวะนี้เควินรุกครับตำแหน่งที่จอจัน3โคตรเซียนเดินขุนไปแล้วครับฝ่าทับรับอาเตา แต้มนี้จังหวะนี้เควินถอยเม็ดกลับครับจะไปรับขุนก่อนครับแต่โคตรเซียนลุกซ้ำเควินนั้นเดินขุนลงไปครับนาคมุดบาดาลโคตรเซียนเดินมาดูจังหวะนี้ของโคตรเซียนครับโอ้แต่นี้เก๋าซึมครับถ้าเกิดเอาขุนมาผูกเปิดลุกกินเรือครับ โอ้โหจังหวะนี้เควินครับยังไงครับเควินบอกไม่สนใจแล้วครับลูกติดแม่ไม้วิ่งเข้าหาครับจังหวะนี้โคตรเซียนกินลูกครับเปิดทางให้ฝ่าบาทเดินครับ โอ้จังหวะนี้เควินไปแล้วครับ โคตรเซียนตามขุนเข้าไปหาครับเควินเดินเม็ดผูกเอาไว้โคตรเซียนเปิดเบี้ยริมแต้มนี้ครับโคตรเซียนเก๋าจัดครับ เดินเบี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ต่อเดี๋ยวเควินเขาจะจวบเอานะครับ จังหวะนี้เควินเลือกเดินเรือครับพระรามจอมถนนขู่กินเม็ด โคตรเซียนทิ้งเม็ดขึ้นมาครับที่กอไก่3อินทราขว้างจักรแต่จังหวะนี้เควินบอกขอสักตัวเถอะนะโคตรเซียน โคตรเซียนใจเย็นครับแล้วบอกว่าอยากได้เอาไปเลยครับแต่ขอลุกจนนะสังเกตสเกลเตอร์ครับสเกลเตอร์ครับ แต้มนี้เควินบอกอยู่ไม่ได้แล้วครับมุกดาหารวิ่งออกมาครับตาเดินของโคตรเซียนนำม้าล็อกอีกครับเถนกวาดลานครับป้องกันไม่ให้เควินออกไปได้ครับ เควินครับจังหวะนี้ยังไงดีครับและจังหวะนี้เควินเดินเรือกลับมา save เอาไว้ครับป้องกันการโจมตีของโคตรเซียน โคตรเซียนหงายเบี้ยครับ หนุมานข้ามลงกาจังหวะนี้เควินใช้วิชากินครับเป็นวิชาที่อาจารย์บุญสืบบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะเม จังหวะนี้โคตรเซียนตีลุกด้วยเรือครับตำแหน่งที่งองู7 จังหวะนี้ครับจระเข้ฟาดหางเควินเดินขุนหลบเข้ามาที่คอควาย8โคตรเซียนดูจังหวะนี้ครับอินทาขว้างจักรเข้าไปอีกทีนะครับโอเควินสายขุนเข้าไปครับสลับฟันปลาและโคตรเซียนฟาดเข้าไปอีกทีครับที่งองู8เควินเดินขุนเข้าในครับและโคตรเซียนยัดเลยครับจังหวะนี้ครับปลาหมอแทกเหงือก หล่นครับสำหรับเควินจากสิงคโปร์นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เขาได้แข่งขันกันล่าสุดนะครับที่ผมได้ทราบมา ความว่าพี่เควินนี่เป็นตัวเต็งนะครับแล้วก็เก่งมากๆเลย ซึ่งแน่นอนครับวันนี้โคตรเซียนนั้นก็ยังครองผลงานที่ยอดเยี่ยมอยู่ครับสำหรับเกมนี้ ก็ขอฝากอาจารย์โคตรเซียนองรีด้วยครับเป็นอาจารย์ผมเองครับแล้วก็เก่งมาก ปัจจุบันก็เปิดซุ้มอยู่บางพระนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับช่องเขกเข่า Radio กลับมาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเรียนตำราอัดวิดีโอนะครับ และม้าเทียม18ท่าม้าโยงขวาปราบม้าเทียม มีอยู่ในคอร์สตลอดชีพนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจทักมาในข้อความได้นะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่อยากเรียนตำราเป็นเล่มๆไปก็ทักมาต่างหากนะครับเราจะมีกลุ่มอยู่ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับลองทักมาก่อนนะครับผมท่านใดที่สนใจ แล้วพบกันใหม่ครับกับเขกเข่า Radio ให้เสียงภาษาไทยโดย อินทรีย์ เขกเข่า Radio